สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จักกับต้น สักกะบันหรือว่าบางทีก็เรียกสัตบรรณ หรือพญาสักกะบัน ความหมายก็คือมี คำว่าสัตตะก็คือผู้ที่มีความสัตย์ผู้ที่ ซื่อตรงพญาก็คือผู้ที่เป็นใหญ่ผู้ที่คนให้ความนับถือนะคะ ก็เป็นชื่อที่มีสิริมงคล แต่บ้านเราจะเรียกต้นตีนเป็ดจ้ะ ตีนเป็ด สรรพคุณทางสมุนไพรนี่ เยอะมาก ไม่รู้จะบรรยายจบหรือเปล่าวันนี้ สำหรับเปลือกของต้นตีนเป็ดหรือต้นสัตบรรณนี่นะคะ เปลือกก็เอามาต้ม ใช้แก้โรคหวัด รักษาไข้มาลาเรียรักษาโลหิตพิการ สมานแผลในลำไส้ ใช้ขับพยาธิไส้เดือนใช้ขับน้ำเหลืองเสีย ช่วยขับฤดูของสตรี ช่วยขับน้ำนม แล้วก็ใช้ต้มอาบ แก้ผดผื่นคันได้ด้วยค่ะ สำหรับ ไอ้ ใบยางของมันนี้เอามา ทาแผลที่มีเป็นตุ่ม เปื่อย แผลผุพองประมาณนี้ใช้ยางของที่ใบนะคะเวลาเด็ดใบออกมาจะเป็นยางสีขาวๆแล้วก็เอามาทาแผล แล้วก็ ยางช่วยบำรุงกระเพาะ แล้วก็ ใบส่วนใบ ก็เอามา ชงชาดื่มใบอ่อนชงเป็นชาดื่มได้นะคะ สำหรับดอกก็ใช้ ช่วยแก้ไข้เหนือ ใช้ แก้ตัวร้อนสำหรับดอกนะคะ และก็ช่วยแก้โลหิตพิการ
แต่สำหรับคนบรรยายนะคะ กลิ่นไม่ค่อยจะเข้ากันค่ะ ได้กลิ่นอยากจะย้ายบ้านนี้ ดอก ใช่ไหมพี่บุญมี สำหรับสมุนไพรทุกชนิดนะคะ ถ้าจะใช้ก็ ให้ไปศึกษาต่อยอดทางช่องเพียงแต่นำเนื้อหาสาระเล็กๆน้อยๆมาฝาก ถ้าจะใช้ ในทางสมุนไพรก็ต้องไปศึกษาปรึกษาแพทย์แผนไทยแผนโบราณ หรือที่คนเขารู้จัก ที่เคยใช้นะคะ อย่าใช้เองโดยพลการนะคะ สำหรับทางช่องก็มีสาระดีๆในเรื่องอะไรก็จะนำมาฝากจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Nan Ubon ด้วยจ้า ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ